มึงเป็นศิลปินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ซีเป็นศิลปินแล้วใช่ปะเอาออกเพลงนะนี่ใช่ไหม
ผมออกเพลงใหม่ครับ
เออใช่ปะศิลปิน
เพลงชื่ออะไร
อ่ะแป๊บนึงลูกเข้ามา
รู้สึกไงบ้างที่มาร่วมงานเปิดแคมเปญในวันนี้
ครับ
รู้สึกรู้สึกดีครับ รู้สึกหนาวเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าธีมธีมเขาเหมือนแบบเป็นใบชาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดเพลงญี่ปุ่นด้วย รู้สึกว่า feeling vibe ก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันใช่
ดี feel ดีครับ
ดีครับ
อย
อยากครับถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ ใช่ครับ
บอกแล้วบอก
ใช่แต่ต้องบอกหลังไมค์ครับใช่
ครับ
ครับเอาครับ
ก็
แคบๆอ่าชิดกันหน่อย
โอเค
ชิดกันหน่อย
อ่ะก็คำถามคืออะไรนะครับ
คำถาม
รู้สึกยังไงกับวันนี้
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เขาให้เรามาเนาะที่เขาเชิญเรามา แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ แบบเป็นอีเวนต์ outdoor ครั้งแรกที่รู้สึกที่ไม่มีเหงื่อเลยสักหยดเดียวแบบลมเย็นเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนตอนนี้แบบอยู่อีเวนต์ตรงแบบไทม์สแควร์
เอาไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
เอ๊ะไทม์สแควร์อยู่ประเทศอะไรนะ
นิวยอร์ก
เออไทม์สแควร์นิวยอร์กไง
เอออ่ะซีคีนะลูก
ครับเอาผมก่อนไหมครับ
ครับดีอ๋อ
เอาคุณก่อนเอาคุณก่อน
โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันพูดเอง
ครับก็ดีก็ก็ดีใจครับที่ได้มาเอ่อยินดีกับเอ่อพี่สกายกับนานีด้วยที่เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็โค้ชเจเจมีไนน์โฟร์ทด้วยที่แบบว่าสี่คนนะเขาแบบว่ามาร่วมงานโออิชิขอบคุณโออิชิมากที่แบบเชิญพวกเราแบบที่ยืนอยู่ทั้งหกคนนี้มางานนี้นะครับผม
ใช่ครับอากาศดีมากครับตอนแรกผมได้ยินว่ากลางแจ้งผม request ว่าผมขอเสื้อไม่เอาแขนยาวนะครับ a little bit ผิดคาด หนาวจะเยือกอยู่เลยล่ะครับผม
เอาแล้วนั่งใกล้ๆ
แต่อากาศอะไรนะฮะ
เอาเรามีคนนั่งใกล้ๆไม่อุ่นเหรอลูก
อ๋อเขาถ้าเกิดเขากอดก็จะอุ่นครับ
เออ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้ไม่หนาวเพราะมีคนนั่งข้างๆใกล้ๆเต็มเลยใช่อ่ะครับก็ยินดีที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้ครับรู้สึก happy มากก็อากาศดีมากแล้วก็กิจกรรมก็สนุกตอนเล่นอ่าบันไดงูใช่ไหมครับ สนุกมากเลยตลกด้วยแล้วก็น่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ
พี่เซฟ
ฟังครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็แล้วก็อากาศก็สุดยอดมากครับทำผมป่วยได้เลย
เฮ้ยเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ครับก็ป่วย แต่ไม่เคยไม่เคยแบบว่ามางานที่อากาศดีขนาดนี้
พูดดังๆนิดนึงนะ
ครับผมไปดังๆตะโกนเลย
โอ้
เฮ้ย
ดีดีดี
ทำไมวะ
ดีดีมาเว้ย
เฮ้ย มีอะไร
พี่ชาย
เออรอพี่ฟังแล้วอ่ะ
ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงาน ก็เมื่อกี้นั่งน้ำมูกไหลอยู่สักพักเลย ก็เป็นออกอีเวนท์ที่อากาศดีมากครับ ก็ยินดีมากๆครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเด็กๆได้เล่นเอ่อแอปพลิเคชันกันหรือยัง
ครับได้โหลดมาเล่นแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เราถูกใจแต่งตัวน้องเนโกะมากเลยใช่
ใช่ผมผมชอบให้ที่มันมีกิมมิคเล็กๆแบบว่า ให้น้องแมวเปลี่ยนเสื้อได้อะผมชอบมาก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มีไอศครีมฟรีครับ สามารถแลกได้
อ่าเขาจะให้ลุ้นกับแรกแต่ว่าเลือกแรกนะครับ
ใช่
ว่าเอาไอศครีมไปเดี๋ยวผมเอาทองเองครับ
เออ
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไปเอาไปเลยพอดีบ้านผมทองเยอะแล้ว
ปิดบ้านดี
เพราะวันนั้นอยากได้ไอติมมากกว่า
เออพี่เซิร์ฟอยากได้อะไรครับ
อะไรนะครับ
อยากได้อะไรครับ
เอออยากได้รถแล้วกันครับ
อ่ารถเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรคุณก็มีอยู่แล้ว
เอ้าผมก็อยากได้อีกคันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
คอนโดคุณได้โควต้าจอดแค่คันเดียวนะ คุณจะไปจอดไหน
ผมก็ซื้อเพิ่มไง ผมซื้อเพิ่มไง
คอนโดเขาทำไมก่อน
อ๋อก็ basic คอนโดเขาก็ one bedroom เขาก็ให้จอดคันเดียว
ไอ้รู้ไง one bedroom
เออรู้ได้ไง
ก็เขาอยู่คนเดียวเขาจะไปเอา two bedroom ไปให้ใครล่ะ
ไอ้ยคุณตอนนั้นที่คุณมาห้องผมแล้วคุณบอกว่าเอ้ยห้องผมก็ใหญ่เหมือนกันคุณเคยมาหรือเปล่า
อ่าหล่อนมีพิรุธนะ
อ๋อ ผมไปกินไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของนั้นมันอร่อยไงก็
อีกนิดนึงจะรู้แล้วว่าคอนโดพี่เซิร์ฟอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้นี่
อาจจะยังอาจจะยัง
อ่ะแล้วฝั่งนี้อะคะฝั่งนี้
อยากได้อะไรครับ
อ๋อ
ไปแลกอะไร
ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ
ไปกับใครคะ
ไป
ไปกับผมใช่ไหม
ได้ครับไปได้
ได้ได้ได้
ไม่เดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าแลกไงแลกได้เป็นผู้โชคดี
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขาให้มีผู้โชคดีที่กี่คน
แล้วแต่
ไม่รู้ว่าแต่ต้องเป็นผมหนึ่งคนละ
เอ้ย
มันไม่อยากมีคนไปด้วยเหรอคะ
ก็อันนี้ฟังก็จะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่ง
อ้าวแล้วผมอ่ะ
ๆวางฝาไว้นะ
เออ
มึงกินกินไอติมไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
ครับรัสเซียรัสเซียรัสเซียอยากไปรัสเซีย
ไปไปห้องพี่ดีกว่า
อะไรนะ
ห้องพี่ที่บอกมี one bedroom
ไปบ่อยแล้ว
เออไปบ่อยแล้ว
ไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นไม่ทำอะไร
ซีมาต่อกับเสียงได้อะไรนะ
พี่อยากได้อะไรลูก
อยากได้อะไรก็ได้ครับผมเขาให้อะไรผมเอาเลย
ไอซี
นี่ครับดูตัวอย่าง
ผมเป็นคนไม่มักมากไง
ใช่
เออพึงพอใจในสิ่งที่มี
ใช่
แค่กินโออิชิก็พอแล้ว
ใช่อร่อย
เพื่อนผมนี่มัน
เออผมไม่อยากผมไม่อยากได้ไอติมก็ได้ผมซื้อเองก็ได้กะเออผมไม่อยากแลกก็ได้เอา
ของฟรีไม่เอาเหรอ
ก่อนอื่นหนูต้องมีโออิชิกับฝากก่อน
ใช่อย่าลืมสแกน คิว อาร์ code กันนะครับ นี่
อ่ะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อ่ะฝากดีกว่าลูกฝากฝากฝากแฟนๆโหลดแอปหน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากแฟนๆให้สามารถโหลดแอปได้นะครับ แล้วก็เอามาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะแลกหรือเอาไปลุ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับน่าเล่นมากทำแถมยังมีแชทด้วยคุย
อ่าใช่ครับ
ดูดวงสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ รู้จักหลาย ๆ ที่เนี่ยเราเน้นวิทยาศาสตร์ดูจากหลาย ๆ ที่มารวมกันอันไหนที่มันตรงสุดก็เป็นความน่าจะเป็นที่เป็นสุดครับ
อ่า
เป็นเรื่องมาก
ครับผม
อ่าฝากผลงานหน่อยลูก
เริ่มจากผมแล้วครับ
ค่ะ
ใช่
ก็ฝาก Head to Head ด้วยนะครับกำลัง on อยู่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ on อี พี หก นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่ะ
รักกันยังอะเราอะ
ฮะ
เรารักกันยัง เรารักกันไปแล้ว
มัน
อี พี ห้ายังครับ
ของพวกเรามันแบบ
ต้องต้องรอดูหรือเปล่า
ไม่แต่มันมีใน trailer นิดนึงอะก็
อ่า
ก็เดี๋ยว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 ก็ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รักแหละ แต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ถามยัง
ฮะ
ต้องถามเขาก่อนเออ
ไม่ผมว่าต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยัง
เออ
เอ้ยอันนี้อยู่ในสายเลือดทำไงดีอะ
เออ
หมายถึงอยู่ในสาย
สายเลือดเราหรือว่า
เอ้ยสายเลือดแวนดิ
ของแวนของแวน
ของแวนของแวน
ใช่
spoil หน่อย อี พี นี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบหลายๆคนจะได้รอดูเออ อี พี หน้า
เออจะได้เห็นความชัดเจนขึ้นละกัน เพราะว่าทางตัวดังที่เห็นใน trailer เนาะทางตัวฟาร์มก็น่าจะอยากได้ความชัดเจนจากแวนมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ อาจจะได้เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละที่ไม่ใช่แบบแวนคอยเตาะคอยอ่อย
อ่าครับผม
ฝากฝากต่อดิ
เอาซีรีส์ปีหน้าคุณเหรอครับ
ครับ ก็มีซีรีส์ปีหน้า
อ่ะให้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 พี่เซิร์ฟฝากไง
ซีรีส์ปีเออซีรีส์ปีนี้ก็จะมี Head to Head นะครับ แล้วก็ซีรีส์ปีหน้าก็ที่ที่ผมกับจาว่าจะเล่นก็คือมี Roommate Chaos เล่นกับผมจาว่าแล้วก็พี่เซฟพี่ฟังครับผม
ครับมีมาร์คโอมด้วย
แล้วก็มีมาร์คโอมด้วยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับ เป็น Surf and Love ครับ ปีหน้าเป็นเล่นทะเลครับผม
อ๋อแล้วก็ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้วล่ะ
ใช่
รอลุ้น
ตอนไหนตอนอะไรตอนอะไร
เก้าวัดปะล่ะครับ
ครับ
รอลุ้นว่าจะเป็นเรื่องที่เท่าไหร่ละกันว่าจะ
อ่า
on เป็นเรื่องที่เท่าไหร่
คุณศิลปินยังไงคะ
อ่ะสำหรับอ่ะสำหรับคุณซีก่อนครับ
เออผม
อ่ะคุณซีก่อน
ผมฝาก Head to Head ละกันไหนใครว่าคนมันถูกกัน Head to Head ครับก็ อี พี หกที่จาว่าพูดไปเอ่ออาทิตย์นี้ก็ ต้องต้องพูดอะไรอีกไหม
อ่าคู่คู่อ่ะเมื่อกี้ผมพูดถึงความสัมพันธ์คู่ผมไงคู่คู่คุณเป็นไงบ้าง
ไม่อยากบอกอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะก็ไม่ต้องพูดงั้นก็ต่อเลยไปฟัง
เอาจริงนะจี
เรามีแค่ศัตรู
ตัดได้นะนี่ไม่ว่า
อ่ะอ่ะพี่ซี
ครับครับก็เออจะเริ่มเห็นเอ่อความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาดีกว่าแต่ว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมัน spoil แล้วมันจะไม่
ใช่อ่ะ
ใช่ก็เออมีซีรีส์ปีหน้าเออสองพันยี่สิบหก ก็ขอฝากเรื่อง Weirdo หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยใช่แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ทำไมเราต้องแรงโน้มเลยนะแรงโน้มถ่วงตกลงออกเสียงได้หรือยัง
ผมผมถึงให้ซีพูดไงพี่
แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ฟังคีนพูด
ใช่ครับ
อะไรพูดเลยแรงโน้มถ่วงยังไง
อ่ะเราพูดสิคีน
เวโดหนึ่งศูนย์หนึ่งแรงโน้มถ่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาครับโอเคหนึ่งสอง cut เมื่อกี้ตัดอย่าตัดออกอากาศนะครับ
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์ตายแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสามเวโดหนึ่งศูนย์หนึ่งแรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับครับผม
มีเวลาให้ฝึกอีกพักใหญ่
ใช่ครับเอาแล้วก็ฝากเพลงผมวันนี้ที่เพิ่งออกตอนสามโมงนะครับ
ครับ
เพลงชื่อว่าคนคุ้นคอย next to you จากวง Clover ครับ
ครับหนุ่มพลังใบ
หนุ่มวัยรุ่นพลังใบ
วัยรุ่นพลังใบ
ใช่ครับ
อืม
ดูยังครับ ดูยังเนี่ย
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีมาก
ในใน เอ็ม วี ใส่นี่ปะใน เอ็ม วี ใส่เสื้อขยี้ใบปะ ก็วัยรุ่นพลังใบ
ออกได้นะครับพี่อันนี้ตัดเฟรมได้เลย
พี่เขาอยากฟังสักท่อนได้ไหมคะพี่คีน
ท่อนท่อนหนึ่งครับอ่าเป็นแค่คุณคุณคอยอ่ะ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 คอยอยู่ครับผม
ให้เขาร้องหน่อยสิ
อ่ะร้อง
อะไรคอยคอยๆอะไรนะ
เร็วเร็ว
แก่ก้นคุ้นคอย
อ่าน่ารักอันนี้น่ารักใช่อ่ะโอเคผมมีแค่นี้ครับของผมใช่พี่เซฟพี่ฟอนครับ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟฝากไปแล้วเรื่อง Roommate Chaos นะครับปีหน้าก็ฝากด้วยนะครับ
มีอะไรไหม
มีแค่นี้แหละ
หมายถึงว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นตัวละคร
ซีรีส์ผมจบไปแล้วรักกันไปแล้วครับ
นี่ดูไว้เขารักกันไปเออดูไว้
เดี๋ยวผมก็ตามตามพวกคุณไปแหละ
อ่าซีดซาร์กันเลยทีเดียวเชียว
ครับก็ฝาก Roommate Chaos ด้วยนะครับที่ on ปีหน้าแล้วก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้รักกังวานในใจครับผมที่เล่นเป็นพี่ชายของมิวนิกครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็มีหนังตอนมกราครับ
เฮ้ย
อืม ชื่อเรื่องบอกได้ไหม
ซี ยู
อ่า
ก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ลูก